สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆสมาชิก FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับ แล้วก็ พี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกท่านครับ สวัสดีเช้าวัน พุธนะครับ วันพุธที่ 6 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการรีวิวสินค้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาชมสินค้านะครับ ภายในร้านพิเนตรออดิโอนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหา เครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้หรือว่าโทร สอบถามนะครับ สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็แวะเข้ามา รับฟังน้ำเสียงได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโออำเภอดอนจาน จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามในส่วนของ Facebook นะครับพิเนตรคำมีภักดีนะครับ แล้วก็เพจร้านนะครับพิเนตรออดิโอด้วยแล้วกันนะครับ ในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับ เบอร์โทรติดต่อ 095-224-6497 และก็ 087-421-7464 นะครับผมในส่วนของช่อง YouTube นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่เข้าไปรับชมในส่วนของ YouTube นะครับ ก็ฝากอาจารย์ทุกท่านนะครับ ฝากกดสั่นกระดิ่ง ฝากกด ติดตามด้วยแล้วกันนะครับ มีคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ มีสินค้าใหม่ๆนะครับ ผมก็จะเอามารับชม มารีวิวให้อาจารย์ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ตัวแรกเลยนะครับเป็น i 6000นะครับ ตัวบนนะครับหน้าสีดำ นะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการหรือว่ายังมองหาอยู่นะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอสวยๆนะครับ ตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับ ราคาอยู่ที่ 21,500 บาทนะครับ ถัดลงมานะครับ ถัดลงมาจะเป็นเมกา9002นะครับ ตัวนี้เอาไว้ขับ 18 นะครับ เป็น Power Amp Class D นะครับ ระบบ Switching นะครับ ในส่วนของภาคจ่ายไฟนะครับ เป็น Switching นะครับ ของบริษัททับนะครับ ในซีรีส์เมกา9002นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 28,500 บาท นะครับ ถัดลงมานะครับจะเป็น power amp ประกอบนะครับ หน้าสีขาวนะครับ มีอยู่ 2 แท่นนะครับของ KS Audio นะครับสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา power amp ราคาเบาๆนะครับ ตัวนี้แท่นละ 11,500 บาทนะครับ ราคาเบาๆนะครับสำหรับอาจารย์ท่านไหนที่ต้องการนะครับ เป็น power amp Class D อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกแบรนด์หนึ่งนะครับ ช่างทาง101นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ KS Audio นะครับ ตัวนี้ 3,000 Mark II ครับ รุ่น KSD นะครับ แล้วก็จะเป็น KSD 3000 MK4 นะครับ ตัวนี้นะครับ คนละซีรีส์กันนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Power Amp นะครับของ b o t e c นะครับ b o t e c นะครับ ตัวนี้เป็นขนาด 1U นะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับ ตัวนี้ 1,500 วัตต์นะครับ เอาไว้ขับเสียงกลางขับมอนิเตอร์นะครับ ตัวนี้ใสมากนะครับ สอบถามมาได้นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับไม่ว่าจะเป็น Cyber 9D นะครับตัวนี้เหลืออยู่แท่นหนึ่งนะครับของ Watec นะครับเป็น Power Amp Switching เหมือนกันนะครับของ Watec นะครับในซีรีส์ Cyber 9D นะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 23,500 บาทนะครับ 23,500 บาทนะครับในส่วนของ Cyber 9D นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถัดมานะครับจะเป็น Lab Green นะครับ ตัวนี้ Lab Green นะครับ PF 14,000นะครับสำหรับท่านไหนที่ ยังมองหาอยู่นะครับเหลืออยู่แท่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สภาพสวยงามนะครับแท่นละ 20,000 บาทนะครับสำหรับ Lab Green นะครับ เอาไปขับเสียงเบส 18 นิ้วนะครับข้างละ 3 อิ่มๆนะครับสบายๆนะครับเป็น power amp Class D อีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหนักๆนะครับตัวนี้ Watec 3,600 RMS นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นหน้า Bosstec อยู่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับหน้าเดิมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ Power Amp ขับเบสแรงๆนะครับหนักๆนะครับก็ มีอยู่แท่นหนึ่งนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ 18,500 บาทนะครับ ไม่เป็น Power Amp VCS นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 14,500 บาทนะครับมีอยู่ 3 แท่นนะครับ 14,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็น Modify นะครับ MC 5000 VZ นะครับมีอยู่ 2 แท่นนะครับตัวนี้ เป็นรุ่นเก่าอยู่นะครับ ราคาอยู่ที่ 12,500 บาทนะครับ สนใจตัวไหนก็สอบถามหรือว่า inbox เข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 3,000 VZ นะครับของ AJ นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับโปรยูโรเทคนะครับแล้วก็จะเป็นโรเยนนะครับ S700 นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 5,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นวิทยาซาวนะครับตัวนี้ 8,500 บาทนะครับสำหรับวิทยาซาวนะครับ สนใจ Power Amp ราคาเบาๆนะครับไว้ขับเสียงกลางขับ 15 นิ้ว 12 นิ้วนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับแล้วก็จะเป็นโรเยนนะครับตัวนี้เป็นในซีรีส์ P400 นะครับตัวนี้ ราคา 5,500 บาทนะครับสำหรับ 4,500 บาทนะครับขออภัยนะครับตัวนี้ เป็น P400 นะครับสนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ Power Amp MOSFET นะครับของ Modify นะครับ ME 300นะครับตัวนี้มีอยู่ 2 แท่นนะครับสำหรับ ME 300นะครับแท่นละ 5,500 บาทนะครับแล้วก็จะเป็นประดิษฐ์เจริญนะครับ B 2000นะครับตัวนี้ มีอยู่แท่นหนึ่งนะครับแท่นละ 16,500 บาทนะครับสนใจก็ตัวไหนก็ inbox เข้ามาได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของ mix นะครับ mix ตัวเล็กนะครับ ของ PA นะครับมีทั้ง 12 FX นะครับแล้วก็จะเป็น 16 FX นะครับมีอยู่ 2 รุ่นนะครับ แบบนี้นะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็น Allen & Heath นะครับตัวนี้ ใช้งานปกตินะครับตัวนี้สำหรับท่านที่หา mix Analog นะครับในค่าย Allen & Heath นะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับราคาอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ ถัดมาจะเป็น Alto นะครับ Alto Light 2404 นะครับตัวนี้ 8,800 บาทนะครับ สนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตู้เบสนะครับตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับเทอร์โบของช่างน็อตนะครับ ตัวนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับท่านไหน ยังมองหาตู้มือหนึ่ง18 นิ้วไม้อัด ตาภูเขา 20 มิลนะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับ ก็จะเป็นแบรนด์ของร้านนะครับตัวนี้มีทั้งเทอร์โบและ BV นะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับร้านพิเนตออดิโอนะครับซื้อขายเครื่องเสียงกลางแจ้งทุกชนิดนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหา ในส่วนของ Power Amp แล้วก็จะเป็น ตู้เบสอยู่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับออเดอร์6นะครับใบละ 2,500 บาทนะครับตัวนี้ 2,500 บาทนะครับฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ตู้มือ2นะครับตัวนี้เป็น BV นะครับตู้มือ2นะครับของ Techcom นะครับ ใบละ 1,800 นะครับมีอยู่คู่หนึ่งครับ BV นะครับสภาพยังสวยงามนะครับขอบเหล็ก สวยๆนะครับเต็มใบนะครับ ท่านไหนที่ยังมองหาตู้มือ2อยู่นะครับก็แวะเข้ามาชมได้นะครับยังอยู่นะครับตอนนี้ ใบละ 1,800 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ แล้วก็จะเป็นตู้แขวนนะครับตู้แขวน1x1 นะครับของ MC ช่างแม็กนะครับมีอยู่6ใบนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับของช่างแม็กนะครับ ฝากอาจารย์ทุกท่านไว้ด้วยแล้วกันนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสำหรับท่านไหนที่ต้องการนะครับไม่ว่าจะเป็น AJ นะครับมีอยู่4ใบนะครับเป็นตู้สูตร J-Win นะครับ สนใจก็แวะเข้ามาชมได้นะครับราคาอยู่ที่ใบละ 7,500 บาทนะครับเป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ